โดยมีคำสั่งจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปทั้งในระดับส่วนกลาง และให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค จัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ระดับภาคขึ้น
อย่างนี้ แล้วความร่วมมือในการจัดระเบียบสังคมของจังหวัดน่านค่อนข้างสูง และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน ปรากฏว่าข่าวของจังหวัดน่านที่ออกต่อสื่อทั้งหมดนั้นเป็นข่าวที่อยู่ใน ความสนใจของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ก็คือได้ตอบสนองต่อการจัดระเบียบสังคม ได้ตอบสนองต่อ การสร้างความปรองดอง นะครับ เมืองน่านไม่มีเรื่องที่มีปัญหาข้อขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นมาเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นมา ผมจึงขอถือโอกาสได้กล่าวขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ อันนี้เป็นที่มาของการยกเลิกเคอร์ฟิวครับ ขอบคุณครับ
นะแต่ว่ามีงานที่เกี่ยวข้องกับศูนย์เมื่อวานท่านผู้การนะก็ไปประชุมกับผมกับท่านแม่ทัพที่กองทัพภาคสามด้วย
น่านตั้งแต่งานของเรื่องยาเสพติดเนี่ยผมว่าไม่ไม่แพ้ใครนะครับสองและโดยพื้นฐานของคนจังหวัดน่าน ไม่ใช่คนที่ก้าวร้าว นะครับ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดหรือปรับเปลี่ยนมาสู่โหมดแห่งความสร้างเมืองน่านให้น่าอยู่คู่กับป่าต้นน้ำเราเว้นวรรคการ พูดถึงการเมืองสักช่วงหนึ่ง แล้วมาพูดถึงการพัฒนาเมืองน่านให้เป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองการท่องเที่ยว เป็นเมืองแห่งป่าต้นน้ำ และที่สำคัญก็คือเรามาพูดว่า ปีหนึ่งต่อไปนี้เราจะทำอะไรสนองพระเดชพระคุณในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พวกเราเคารพกันนั้นท่านจะมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษาใน สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอาตัวนี้มาเป็นตัว ตัวกลางที่จะดึงทุกฝ่ายมามาช่วยงานกัน มีชุดรณรงค์นะที่จะเอาไปทำความเข้าใจในเรื่องว่าเราจะสร้างเมืองน่านให้น่าอยู่คู่กับป่าต้นน้ำอย่างไร เราจะถวายพระเกียรติเพื่อให้ แต่ละอำเภอได้เห็นถึงว่ากว่าจะมาเป็นประเทศไทยนั้น พระมหากษัตริย์นั้นก็ว่ากันไปตามตามระยะเวลาหรือตาม สถานการณ์ที่มันเกิด
ไปใช้ความคิด ไปถามผู้คิดอย่างอาจารย์คณิตเนี่ยท่านน่ารักมากผมไปที่ไหนจะพูดถึงเสมอนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หรือใครนะครับหรือเสน้อยประเด็นหลัก เลือกไฮไลท์ในแต่ละประเด็นแล้วมานั่งถกกัน ส่วนประเด็นรายย่อย
ส่งในหัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่มแล้วก็มาส่งที่กรมนครับ
ภายใน
ภายใน สิบสองนาฬิกาของวันศุกร์
คือเช้าวันนั้นของประชุมประจำเดือนน่ะ
อย่างนั้นส่งไม่เกินสามโมงเย็นครับ
วันก่อนไอ้ที่
ได้หรือไม่ขออนุญาตเรียนนะครับท่านสามารถตอบคำถามให้ได้ทุกกลุ่มนะครับแต่กลุ่มที่ท่าน ส่วน
อย่างนี้นะฮะเพื่อเพื่อเข้าใจตรงกันนะ เราก็จะเอาบล็อกนี้เพราะว่าง่ายต่อการผมเข้าใจว่าทาง
การจัดสรรงบประมาณมาปลายปีงบประมาณ แล้วก็จะต้องมาแพ็คเห็นไหมคะช่วงอบรมช่วงอะไรจนสิ้นปีงบประมาณนี้ชาวบ้าน
แต่ละโต๊ะก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มคิดตามประเด็นของตัวเองอย่างนั้นหนึ่งแนวสองแต่ผมเชื่อว่านะครับ ผมว่าเอาแบบหนึ่งนะครับ แต่น้อยสองถึงสามคนอย่างไฟฟ้าประปาโทรศัพท์
ประมาณสี่สิบคันอีก ร่วม เกือบเกือบสองร้อยคันนั้น ยังไม่ทำให้ถูกต้องแล้วเราก็ เรียก
สนามเป็นของ
สายทหาร ไปว่าจะแก้ไขยังไง